ครับพี่น้องครับ แผ่นบังคับเฟืองนะครับ ให้ลงกลางร่องก็คือแผ่นตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ อ่าบัดเวลาเฮาเฮ็ดนะครับมันก็อ่ามันสิมีน็อตอยู่ตัวนี้นะครับมันก็ถอดน็อตตัวนี้ แล้วก็แผ่นมันสิมี เอาเอาเหล็กมาเสริมนะครับ เสริมจากแผ่นแผ่นเดิมของมันนะครับ เสริมให้มันมาเต็มนี้เลยครับพี่น้องครับนี่ นี่ เสริมเต็มแล้วนะครับ เฮาก็หักโค้งนะครับให้มันมีโค้งโค้งจังนั้นนะครับ ถ้าเกิดเฮาบ่หักโค้งนะครับเฮาเฮาเอาตรงลงมาเลยนะครับ มันอาจเฮ็ดให้เฟืองติดได้นะครับ พี่น้อง เพราะว่า เอ่อช่องช่องอันนี้เฟืองนี่มันสิออกมามาช่องนี้นะครับ พี่น้องครับนี่นี่นี่มันสิออกมามาทางนี้นะครับ เฮาอย่าให้ทางนี้มันมันแคบหลายนะครับ พี่น้อง ถ้าเกิดมันแคบเนี่ยมันก็เฮ็ดให้อาจสิเฮ็ดให้เฟืองติดได้นะครับ เฮาก็เฮ็ดให้มัน มันมันมีความโค้งนะครับ โค้งโค้ง แต่ว่าอันนี้ช่องนี้ปล่อยอ่าแบบว่าให้มันกว้างแน่นะครับ ให้มันกว้างกว้างมันจังสิเฮ็ดให้เฟืองไหลออกมานะครับ ตกลงมาทางกลางร่องแบบนี้นะครับ เอาใช้ป้อมเอาเอ่อ ดาก เอาดากเอาดากเอาดากมาใส่บัดนี้ นี่ครับใช้ป้อมเอาดากมาใส่แล้วนะครับ นี่เอาเอาสิซุปเขาเขานี้ก่อนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวปิดเอ่อปิดอันนี้ก่อน พูดได้เรามาล็อกไว้ไหม
กล้องห้วยไร่
เดี๋ยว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 
มันว่างยาไว้มันก็เมื่อตัว
อ่า อ่านี่นี่อ่ะซุปซุปซุปมันมันมันสิมีบุตรบุตรซุปอันนี้ ซุปอยู่ในนี่นี่ เออ
ได้ละขึ้นให้บ่
ซุปซุปเข้าไปทั้งสองอันเลยพร้อมกันเลย
เดี๋ยว
นี่นี่นี่แผ่นแผ่นนี่แผ่นแผ่นอย่างนี้เฮาเฮาสิยกขึ้นแบบนี้ นี่แมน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  เออเอาเอาบุตรซุปเข้าไปนี่นี่ ซุปเข้าไปให้มันลงล็อกกึบทั้งสองทั้งบนทั้งบนข้างล่าง นี่ เออบัดนี้ล็อกน็อตเลย น็อตที่ถอดออกนั้นไปถิ่มใช่ละ นี่ นี่ครับพี่น้องครับ เสร็จสมบูรณ์ครับ นี่ บัดเทื่อนี่เฟื่องนะครับ ตำแหน่งของเฟื่องนะครับ สิลงมาจากหมองพุ่นนะครับ ลงมาแล้วก็สิมาตกใส่แผ่นนี้นะครับ ตกใส่แผ่นนี้แล้วก็สิลงมากลาง กลางรถแบบนี้นะครับ พี่น้อง บ่ยากครับบ่ยากเฮ็ดง่ายๆนะครับ นี่รถใหม่นะครับ รถใหม่ก็ยังตัดนะครับ เพราะว่าบ่อยากซื้อ ของเพิ่น แค่ซื้อก็ดีอยู่ มันก็สวยงามดีแต่ว่ามันเสียเงินเนาะ แค่แม่นเฮาเฮ็ดเอาแบบนี้นะครับมันก็เสียแค่บ่กี่บาทนะครับ ค่าลวดเชื่อมแหน่ แค่บ่กี่เส้นนะครับแล้วก็ค่าใบลงหมู ก็ได้ความสวยงามอีกแม่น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 นั่นละนั่นละ นี่ครับเบิ่งทั้งคางครับนี่รูปทรงก็จะเป็นแนวนี้นะครับตัวนี้ก็สิได้ไปเก็บสีจังหน่อย นะครับมันอันนั้น มันเป็น สีมันใหม่นะครับมาเชื่อม เชื่อมแผ่นนี้นะครับสีมันใหม่เดี๋ยวเก็บสีแนวนี้หน่อยกับไม่มีปัญหาแล้วครับ นี่ครับก็สิได้ดากแต่งแบบเท่ๆแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ แบบ ดากแต่งแบบเท่ๆแบบราคาประหยัด <laughs> ครับเอาคลิปนี้นะครับพี่น้องครับก็ขอจบไปแค่นี้ก็แล้วกันครับ แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวชายน้อยสิพาเฮ็ดอิหยังนะครับ จังคอยพ้อกันใหม่ครับติดตามชายน้อยไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ